สบายดีพี่น้องกำลังวุ่นวาย อันกำลังหาผ้าขาวผ้าปลา กำลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงนั่งลงมาอีดอง นำไปหาเอาเฮ้ย
ฮัลโหล อ่ะเด้อผ้าขาวผ้าน้ำของไผของมันเด้อบัดเราจะได้ยินข่าวอ่ะติ๊บเขาคอยกะเชียบคันบ่แม่นของตัวเองน่ะก็บ่ให้เอาเนาะ
สุมาดังดี
เรื่องติ๊บเขาติ๊บน้ำเฮาบ่ให้มันมีประวัติว่าเอ๊ะผู้นั้น
กำลังหาติบเขาผ้าขาวพี่น้องมากินข้าว
พอเขาตัวเองบ่มีก็มาเอาผ้าเขาตัวหมู่ไปน่ะก็สิบ่
สามัคคีเนาะ
ให้มันมีประวัติคือตะกี้พอผ้าเขาเสียถ้วยเสียติ๊บเขาเสีย เอาบ่แม่นของตัวเองแล้วบ่ให้เอา เนาะ ถามกันขับแน่ติ๊บเขาเสีย ของไผของมัน
มีแนวอัดปากแล้วเงียบแน่ละบัดนี้
กำลังเงียบพี่น้องกำลังได้กินกำลังเงียบ
ข้าวสามัคคีเด้อพี่น้องเอ้ย มาข่าวพี่แดงพี่ นั่งทำไมใหญ่นี่นะนั่งลงแม่มึง
เฮ้ยติ๊บข่าวเต้งได้มาน่ะได้
แม่ไม่ลอยมา วางลงนี่ วางบ่มีไปเอาบวงวางลง เดี๋ยวเอาใส่ บ่เห็นติบข่าวบ่เห็นติบข่าว
ติ๊บข่าวบ่เห็นบ่เฮ้ยเขาเจ้าเอาไปกินบ่จ๊ะ
นอนลงหลุมบ่จัก
เขาเจ้าเอาไปกิน มาอ้าวมีสื่อเฮ้ยมีสื่อกับเขาเจ้ากินเฮ้ย
หัวรุดมือโตเพื่อนนะเฮ้ย หมู เดี๋ยวให้มันเรียกนะ กินคนกินหลอดมาใส่คนกินหลอด
คนกะบ่หลายปานใดพี่น้องเขาเจ้าเมื่อนำแน่เนาะ เพราะว่า ก็มีเหตุการณ์บ่คาดคิดเกิดขึ้นพี่น้อง งูคบ ไปเลี้ยงงัวโอ้ยจะแม่นเหตุแต่คนแนวใด มังโม่หล่น สาวลูกสาวมังโม่หล่น
ปกติอยู่เพื่อนก็โดนบ่อย
โอ้ยโดนบ่อยแล้วมันหักแห้งเกินจนเสียงดังเกิก สาวลูก ใหญ่เติม เฮ้ยไปหายังอีกเลย ยังบ่ได้กินบ่เฮ้ย
มันบ่มีแต่เขากิน เอาเลย บ่มี ยังแล้วบ่เพชรน่ะ
ใช้เพชรมักพีกอีกเลย มันใหญ่เรียบ
เนี่ยบ่ใหญ่เขียว
มันใหญ่เรียบเพชรมักพีก
อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อกินดีๆเด้อเด้อนั่งประจำไปก่อน เนี่ย
เรียก หลานจังแม่จะกินจะกิน
เฮ้ยติดข่าวก็คืออะไรว่า มันบ่มี สื่อก็หาให้บ่ได้แล้วยามีสื่อแป้ถ้วยแบกเด้อเบิ่งหำ อาสิมาเอายายที่เขายา
อิ่มบ่ อยากจะกินนะนะปวดนะ
พระเขาต้นน่ะลงลุ่มเฮ้ยเอ็งห้องน้ำจิหล่อกับบ่ทัน ซิม <laughs> ซิมผู้บ่กะลังเจ้ากระทามแต่แม่ม่านนะบ่แม่บ่ม่านมา <laughs>
แม่ม่านผจญทั้งนี้
มันม่านผจญหลายเด้อเอ้ยทางนี้ <laughs>
บ่อยู่เลยเด้อ บ่อยู่เลยบ่อยู่เลย ขายลูกขาย ลูกเต้งบ่อยู่เลย
ลูกตัวบ่อยู่กับเมื่อแล้วเฮ้ยลูกตัวบ่อยู่
ได้มึงกินนี่
เอาเจ้า ด่ากันอึกกระถึงนึกน้องพี่น้อง อันยังกับบ่ได้ยังบาดนี่ด่ากัน เฮ้ยบอกว่าเองอยากกินปิ้งตับเดี๋ยวให้เองนะ
ได้งานบ่ได้ด่าเลยยังเองปิ้งกันนาว ก่อนนะล่ะ เอาไม่ไหลได้นะ แห้งมะเขือ
อันยังพี่น้องทางนี้นะมีแต่ยืนมาทางหลัง มันก็เกินอยู่
กินมะแข่งมะเขือนี่แหละ
เอาโอน่ะมาเอาเอาใส่จอกน่ะ
เอายังบ่นี่
ได้
ไผอยากได้ดักแด้นะเดี๋ยวนี้บ่
น่ะ
มันอย่าเรียบอีกแหละ เฮ้ยมันอย่าเรียบนะเอาหอนอ้อยพี่น้องเอ้ย
ยังพานตาเอาเบิร์ด
แม่มันเอาแมงดักแด้ดักแด้
บอกกี่มาก็บอกยาเนี่ยบ่เอาติ
เฮ้ยอย่าเมาอย่าให้มันอย่าเรียบไปเคี่ยวต้นนะ
บอกต้องพ่อใหญ่เนี่ยบ่เอาติ
กินบ่ แม่เกิดมาบ่เคยกินเลย
เฮ้ย มันอย่าเรียบกับทอกอันนี้ต้มปลาคอใหญ่นะ
ดักแด้แถวห้วย
โอ้ยสูบ่มีหมองใส่สันทงยางถือเข้ามาบักหลายๆหนึ่งทงยางอันใส่เครื่องเขามาหั่นน่ะ แล้วเมื่อแล้ว
อย่าเบิ่งทางแล้วนะเขาไหวนะ โอ้ย กูน่ะเอาตรงยางอีกได้สู่ ตรงปกติไปหาตรงยาง
ยาง แม่งเกี่ยวไอ้มันโตเข้มเข้มเข้ม หัวจะหาเป็นแต่หอยบ่
แม่แม่ฮะอยากกินไข่พะโล้ผ้าเอื้อยนะ <laughs> อยากกินไข่พะโล้ผ้าเอื้อยอะนะ เนี่ยนี่เอามาถอกเสียถวย
ท้องหน่วยเด้อ
คนละสองหน่วยเด้อว่าซั่น
อันนี้ก็ได้ เอา
อ้าวเฮ้ยแม่ม่านบ่แทงก็ยื่นถ้วยเฮ้ย เฮ้ยกันเองบ่เว้าก็บ่ได้กิน
ว่า
คนมาอย่างนั้นเนาะบัดนี้ นั่งมันน้ำ
<laughs>
ป้าแป๊ะอยู่ว่าแม่นแต่มันแบ่งให้เฮานะบ่ โอ้ยไข่
เฮ้ยโน่
ตอนนั้นมันอย่าเรียกไปห้องไงว่า
ตอนหมู
ไข่นั่น
กูลืมเด้อตอนหมูตอนเดียว
อย่าเรียกเอามาให้แม่ไข่หน่อยหนึ่ง
กูลืมแล้วสันตอนหมูตอนหนึ่งว่าสัน
จะญาติแม่ม่านกินเลยเนี่ย
คนละหน่วยครับ
ใครอยากได้ไข่พะโล้อีกละเฮ้ย ไอ้เบิ้ลอยากได้อีกแหละ
ไข่หม้อสองหัวมันบ่พอ
<laughs> นั่นเห็นบ่เฮาเอาไข่พะโล้แล้วเราเมื่อแล้วเราถ่ายให้เอาแต่เฮง <laughs> เราถ่ายให้เอาแต่ดนเลย
เมื่อสิยกต่อมึงก็กินผักบุ้งอะไรบักแดงกินบัก